พ่ก็ขึ้นพลังงานชัดเจนว่ามีโอกาสที่เขาจะชอบเราด้วย ถ้าเกิดว่าเขาได้รู้จักเราอย่างแท้จริงเนาะสวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือคนที่คุณแอบชอบเขามองว่าคุณมีเสน่ห์ตรงไหนมาดูกันว่าเขามองเรามีเสน่ห์มะมองมีเสน่ห์ตรงไหนอะไรยังไงแล้วมีโอกาสหรือเปล่าว่า เขาจะมีใจให้กับเรา นะก่อนอื่น ขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนนี่คือคลิป random เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลื่อน feed มาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ หากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันจนจบนะจ๊ะ random ยาวๆกันไปจุกๆกันไปชัดๆกันไปลึกๆกันไปนะเกาะเจาะติดกันไปนะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ใช่นะคะก็เลื่อนผ่านไปได้เลยอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณสองคนก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันเป็นเช่นไรนะจ๊ะ Ace of Wands นะคะดูจากพลังงานตรงนี้คุณสองคนอาจจะเจอกันด้วยการงานนะคะอาจจะทำงานที่เดียวกันก็ได้นะคะหรืออาจจะเรียนด้วยกันนะคะหรือคุณอาจจะเห็นเขา โดดเด่น ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคนจริงจังในการใช้ชีวิตหรือเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานนะมีความตั้งใจในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขาก็แล้วแต่นะคะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะว่าคุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขาบ้าง ส่องเขาบ่อยเหมือนกันนะเรานะ <laughs> ส่องเขาบ่อยเหมือนกันนะดูจากพลังงานตรงนี้คุณดูชื่นชอบชื่นชมนิยมชอบเขามากแล้วก็มีการส่องเขาอยู่บ่อยๆนะคะแอบมองเขาอยู่บ่อยๆแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างหรอนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้อาจจะมีการเมาท์มอยหอยสังอยู่กับเพื่อนๆด้วยเหมือนกันว่าเอ้ยชอบคนนี้รู้สึกดีๆกับคนนี้หรืออาจจะเล่าให้คนใกล้ชิดสนิทสนมได้รับรู้หรือได้รับฟังนี่แหละนะว่าเรามีความรู้สึกดีๆกับคนคนนี้นะคะ หรืออาจจะแอบดูแอบชมอยู่ห่างๆบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาเขาสักเท่าไหร่ด้วยเพราะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะดูเหมือนกับว่าดูคุณแอบชอบอยู่ห่างๆเหมือนกันนะอะแล้วเขาล่ะนะมีปฏิสัมพันธ์อะไรยังไงกับคุณบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีความรู้สึกยังไงกับคุณอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยเดี๋ยวจ้ะ ดูจากพลังงานตรงนี้เขาดูไม่ได้ปิดใจกับคุณนะก็ดูเป็นคนที่เปิดใจในระดับหนึ่งเลยแหละนะดูเปิดใจดูโอเพนนะคะดูไม่ได้ปิดใจนะคะแล้วก็ดูเป็นคนที่อาจจะ มีความอัธยาศัยดีด้วยนะคะ เขาอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตการเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะหรือถ้าเกิดเรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนนี่แหละนะคะแต่ว่า ก็ดูอัธยาศัยดีนะดูแบบว่าไม่ได้ปิดกั้นคุณนะก็ดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นนะคะเปิดนะชิลๆสบายๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่โอเคผ่อนคลายกับคุณไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรกับคุณก็รู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะทีนี้เอามาดูกันว่าและเขาเนี่ยมองคุณมีเสน่ห์แบบไหนบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ เขามองคุณว่าค่อนข้างมีเสน่ห์หลากหลายแง่มุมมากเลยนะในมุมมองของเขาเขามองว่าคุณมีหลากหลาย layer เป็นคนที่หลาย layer มองว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายบางวันคุณก็ดูอ่อนหวานอ่อนไหวบางทีคุณก็ดู มีเขาเรียกว่าดูมีความลึกลับน่าค้นหาบางทีคุณก็ดู สดใสขึ้นมาบางทีคุณก็เจิดจ้าตามเวลาของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเขามองคุณเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่มันดูน่าค้นหาหรือว่าดูน่าศึกษาเรียนรู้เพราะคนมีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกหลากหลาย แง่มุมนะคะหรือมี character ที่หลากหลายก็ได้ทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณอยู่เหมือนกันนะขอดูพลังงานหน่อยว่าเขามีใจหรือมีความรู้สึกดีๆกับคุณขนาดไหนเนาะ เอา ว่าไม่ได้เด้อดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดูเขามีความรู้สึกสนใจในตัวคุณอยู่นะ ดูเขามองว่าคุณมีเสน่ห์ไพ่ขึ้นพลังงานของความรู้สึกมีเสน่ห์น่าค้นหาแสดงว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะก็คือมองคุณมีเสน่ห์เลยนะ มองคุณน่าค้นหามองคุณมีเสน่ห์แล้วก็ดูมีความรู้สึกว่าคุณน่าสนใจด้วย ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเสน่ห์ที่เขามองเห็นมันเป็นอะไรยังไงบ้างนอกเหนือจากความลึกลับน่าค้นหาหรือดูมีหลายแง่มุมแล้วเนาะ Five of Swords คุณมี character ที่ น่าดูแล คุณเป็นคนที่น่าทนุถนอม คุณเป็นคนที่ดูน่าทนุถนอมน่าปกป้องดูแล มันทำให้เขารู้สึกว่า ความเป็นเขาอะเนาะความเป็นเขาที่มีความเป็นผู้นำสูงต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะคือคุณน่ะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนที่มีความน่าทนุถนอมแล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนมีจิตใจที่งดงามแล้วก็อาจจะชอบช่วยเหลือผู้คนนะมีเสน่ห์ที่ทำให้คนที่มีความเป็นผู้นำแบบเขาอะหรือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนแบบเขาอะ รู้สึกดึงดูดใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะปกป้องดูแลคุณเข้าใจปะคือคุณกับเขามันมีความสอดรับสอดคล้องกันนะในขณะที่คุณน่ะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวอ่อนหวานนะคะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีอ่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าอาจจะบางทีไม่ทันคนก็ได้นะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอ่อนโยนอ่อนหวานมีจิตใจที่งดงามมีน้ำใจที่งดงามนะคะซึ่งบางครั้งบางทีอ่ะคุณน่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ น่าทนุถนอมอ่ะ อ่อนโยน แล้วบางทีคุณอาจจะไม่ทันคนหรือบางครั้งบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบโดนคนอื่นเอารัดเอาเปรียบก็ได้นะ จนทำให้คนที่มีความเป็นผู้นำแบบเขาอ่ะ คนที่เป็นมีความเป็นผู้นำแบบเขาหรือคนที่มีความแบบชอบช่วยเหลือคนอย่างเขาอ่ะ มันรู้สึกดึงดูดใจเหลือเกินที่อยากจะปกป้องคุณอ่ะเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์ของคุณก็คือจิตใจที่งดงามของคุณนั่นแหละความอ่อนหวานความอ่อนโยนความจิตใจดีการที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะหรือว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะคะ หรือว่าความมีน้ำใจของคุณนี่แหละมันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจเขาทำให้เขารู้สึกว่าคนนี้ดีจังเลยดีจนรู้สึก ดีทั้งดีทั้งน่ารักทั้งแสนดีทั้งน่าทนุถนอมจนเขาอยากจะดูแลปกป้องเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ของ ตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึก ดึงดูดมากเป็นพิเศษและถ้าถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะแบบชอบคนอย่างคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อย โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ มันเต็มจอมันเต็มใจอยู่ละนะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่เขาจะชอบคุณได้อย่างไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วมันมีความหนักแน่นมากๆนะกับ character ของคุณกับเขาที่เรียกได้ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีความสอดรับสอดคล้องกันมาเติมเต็มกันและกันนะคุณมีความเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับในตัวเองเช่นเดียวกันตัวเขาเองก็รู้สึกว่าจะสามารถเป็นผู้ให้และผู้รับจากคุณได้เช่นเดียวกันนะคุณอาจจะเป็นผู้ให้ความอ่อนโยนอ่อนหวานกับเขาให้ความอบอุ่นหัวใจกับเขาในขณะเดียวกันนะคุณก็เป็นผู้รับ การปกป้องดูแลจากเขาได้ด้วยเขาก็เช่นเดียวกันเขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถดูแลปกป้องหรือให้ความดูแลปกป้องกับคุณได้ในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับความอ่อนโยนอ่อนไหวอ่อนหวานนะความอบอุ่นและความสบายใจจากคุณคือมันเติมเต็มกันเข้าใจปะเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสเหมือนกันนะที่เขาจะชอบคุณได้อย่างง่ายดายเพราะคุณกับเขามันมีความสอดรับกันนะเป็นหยินหยางอ่ะเป็นความแบบว่าเติมเต็มกันและกันในส่วนที่ แต่ละคนขาดหายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็ไม่ได้ปิดใจอะไรกับคุณนี่เขาก็เปิดใจให้กับคุณอยู่เหมือนกันนะคะแล้วเขาก็มองคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยมองคุณมีอารมณ์หลากหลายที่น่าสนใจดูมีหลากหลาย character นะบางทีก็อ่อนโยนอ่อนไหวอ่อนหวานบางทีก็ มีความลึกลับน่าค้นหาบางทีก็ดูเจิดจ้าดูทรงพลังมีพลังบวกนะแล้วดูมีเสน่ห์ลึกลับมากๆนะมีเสน่ห์เย้ายวนใจมากๆนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ก็คือความรู้สึกของเขาคือเขารู้สึกว่าคุณมาเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับเขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยช่วยเหลือใครต่างๆก็แล้วแต่นะคะแต่กับคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกได้ให้นะแล้วก็ได้รับพร้อมๆกันไปนะซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้มันมีโอกาสมากเหลือเกินว่าคุณกับเขาน่าจะ ได้สานสัมพันธ์กันหรือมีโอกาสมากๆเหลือเกินว่าเขาน่าจะชื่นชอบคุณได้อย่างง่ายดายเหลือเกินนะคะมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือสเปคที่มันตรงกันนะมีโอกาสที่เขาจะชอบคุณได้ค่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันเนาะว่าไพ่จากสุสานอยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนอีกนะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานของการลุย ลุยเลยลุยจะลูกจ๋านะถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบเขาอยู่นะรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ดูเหมือนกันว่าการเข้าหาเขาเนี่ย มันน่าจะส่งผลดีหรือทำให้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าได้อย่างรวดเร็วเพราะอย่างที่บอกไปค่ะเขาอาจจะเป็นคนนิ่งคนเงียบคนเฉยมีโลกส่วนตัวก็จริงนะแต่เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะดูเขาไม่ได้ปิดกั้นนะคะดูจากพลังงานตรงนี้คือหนูส่องเขาอย่างเดียวหรืออยู่ห่างๆเขาอะมันเหมือนกับว่าความคืบหน้ามันก็จะช้านะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันคืบหน้าหนูต้องลุยเลยกล้าที่จะพูดคุยสานสัมพันธ์ทำความรู้จักเขาเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่ได้ปิดใจอะไรกับเราก็รู้สึกดีกับเราอยู่แล้วเขามองเราน่าค้นหาด้วยนะ มองเราดูมีเสน่ห์น่าค้นหานะคะดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจนะน่าค้นหามีหลากหลาย character ที่ ดูเหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่า ดู น่าศึกษาเรียนรู้จริงๆคนคนนี้อะไรทำนองนี้เนาะแล้วคุณก็มีความแบบ มี character อะไรบางอย่างที่ตรงกับสเปคของเขาหรืออาจจะสอดรับกับความเป็นเขานะเหมือนมาเต็มเต็มกันได้นะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ก็ขึ้นพลังงานชัดเจนว่ามีโอกาสที่เขาจะชอบเราด้วยถ้าเกิดว่าเขาได้รู้จักเราอย่างแท้จริงเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จากสุสานอยากจะบอกอะไรสุดท้ายเนาะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานชัดเจนเลยว่าโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะคืบหน้ามันมีจากการลงมือทำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหากเราต้องการสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ขอให้เราลุยเลยลุยไปทำความรู้จักกันไปสร้างความรู้จักกันยิ่งเขารู้จักเรามากแค่ไหนยิ่งมีโอกาสที่เขาจะชอบเราได้อย่างง่ายดายเพราะ character อะไรต่างๆของเราอ่ะมันสอดรับกับเขาอยู่แล้วและเขาก็ดูมีความสนใจในตัวเราดู คือเขาอาจจะไม่ได้สนใจโป้งเลยนะ แต่ว่าเขามองว่าเรามีเสน่ห์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ และเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นทันทีที่เขาได้รู้จักเรามากกว่านี้มีโอกาสที่เขาจะชอบเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นลุยเลยนะคะ ไปทำความรู้จักไปสานสัมพันธ์กันไปทำความรู้จักเพิ่มกันเพิ่มมากขึ้น อย่าเอาแต่ส่องอย่างเดียวไม่งั้นมันจะไม่คืบหน้า ถ้าเกิดอยากให้ความสัมพันธ์นี้คืบหน้า ต้องลุยทำความรู้จักกัน แล้วมันมีโอกาสที่ความรู้สึกดีๆ มันจะค่อยๆก่อตัวเพิ่มพูนมากขึ้น และทำให้ความรักนี้มีโอกาสสมหวังนั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย